อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวดาบที่ชื่อว่า Masamune นะฮะเป็นคาตานะ Masamune เป็นคาตานะอันใหม่นะฮะMasamune นะฮะ ดูซิว่าความสามารถของมันคืออะไร Masamune เนี่ยเป็นดาบที่ไม่มีธาตุโอเคปะไม่มี shrapnel ไม่มีธาตุไม่มีระเบิดไม่มีไฟไม่มีน้ำแข็งไม่มีอะไรเลยเป็น normal damage นะฮะ เป็นดาบที่สามารถตีติด cri ได้ weak spot ได้นะฮะ แต่ว่าไม่มีธาตุไม่มีสถานะนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความสามารถของ Masamune เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง เริ่มต้นเดี๋ยวแปลเลยนะผมขออ่านแป๊บหนึ่ง เมื่อความทนทานของอาวุธมากกว่า 50% บรรทัดแรกเมื่อความทนทานของอาวุธมากกว่า 50% หมายถึงว่า ของ ดาบของเรา คงทนยังมากกว่า 50% สำหรับทุกๆ 1% ที่ มากกว่า 50 เปอร์นะ ความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น 3 เปอร์สูงสุดได้ที่ 120% หมายความว่า120 เปอร์ 3 เปอร์เหรอเดี๋ยวคำนวณก่อนนะ สมมติว่าผมดาบผมยังไม่พังเลยดาบผม 100% แสดงว่าเอา 50 คูณ 3 ก็คือ 100 เปอร์ถูกไหม ได้ 150 ถ้าเกิด120 หาร 3 เท่ากับ 40 หมายความว่าถ้าเกิดdurability นะ durability นะ durability มากกว่า 90ถ้าเกิด durability มากกว่า 90 จะสามารถเพิ่ม critical damage ได้สูงสุดถึง 120% ก็คือ crit damage เพิ่มขึ้นสูงมาก เมื่อค่าความทนทานของอาวุธต่ำกว่า 20% สลับทุกๆ 1 เปอร์ที่ลดลง การโจมตีจะลดลง 2% เมื่อทำการโจมตีอย่างรวดเร็วหลังดึงอาวุธ โจมตีบวก 30% ก็คือเพิ่ม Attack 30% และรับประกันการโจมตี Critical วงเล็บไม่มีประสิทธิภาพกับผู้เล่น สามารถ trigger ได้ก็คือไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้กับผู้เล่นได้หมายความว่าไงฮะอันนี้หมายความว่าไงหมายความว่าก็คือคุณเก็บดาบไว้เงี้ยฮะคุณเก็บดาบไว้ใช่ไหมแล้วคุณก็ฟันเงี้ยอันนี้คือการันตี critical เข้าใจป่ะคือถ้าฟันดาบแบบนั้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าการันตี cri นะที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นี้ แถมเพิ่ม Attack 30% ด้วย นะฮะ เพิ่ม Attack 30% ปึ๊บ เดี๋ยวผมให้ดูนะตอนนี้ผมมี Attack เท่าไหร่ Attack ผมตอนนี้ 1,054 1,540 ถูกไหม พอฟันปุ๊บมันจะมี buff เพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะเป็น 2,000 เห็นไหมฮะเพิ่ม Attack 30% เพิ่มค่อนข้างเยอะนะ แต่เพิ่มแค่แป๊บเดียวไม่ได้เพิ่มนานเพิ่มแป๊บเดียว <laughs> เพิ่มแป๊บเดียว buff เพิ่มแป๊บเดียว อ่ะฟันปุ๊บ เนี่ยขึ้น 2,000 พอ buff หมดก็เหลือ 1,500 เหมือนเดิม ก็คือ damage แรงขึ้นการันตีติดคริด้วย คือเวลาเล่นสมมติตีมอนก็คือต้องเก็บดาบก่อนแล้วค่อยฟันมันถึงจะแรง เทคนิคการเล่นก็คือกดตัว H แล้วกดตัว K กดตัว H แล้วก็ฟัน กดตัว H เก็บดาบแล้วก็ฟัน ต้องแบบเนี้ย มันถึงจะแรง เพิ่ม Attack 30 แถมการันตีคริด้วย ต่อไปความสามารถของ Masamune นะครับ ความสามารถต่อไปนะฮะ โจมตีรวดเร็ว เอฟเฟกต์เสริมประสิทธิภาพคงอยู่ 5 วินาที แต่ลดลงเมื่อเวลาผ่านไป หากโจมตีรวดเร็ว ไม่ get อันนี้ไม่ get หากโจมตีรวดเร็ว เอฟเฟกต์เสริมประสิทธิภาพจะคงอยู่ 5 วินาที แต่ลดลงเมื่อเวลาผ่านไป อันนี้ไม่ get นะครับ ไอ้บรรทัดสุดท้ายเนี่ย ผมไม่ get <laughs> อ่ะ โอเค ทีนี้ถามว่า ดีไหมอันเนี้ย ดีครับ ผมชอบตรงที่ว่าถ้าเกิดค่าความทนทานของมัน ยังเต็มอยู่ หรือมากกว่า 90% cri damage จะเยอะมาก แค่ถือเฉยๆอ่ะ cri damage จะเยอะมาก Cri damage จะเยอะมาก มันได้ cri dam เยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเก็บดาบแล้วก็ฟัน แบบว่าฟันแบบเนี้ย จะได้ attack เพิ่มขึ้นแล้วก็การันตีติดคริด้วย เพราะงั้นเวลาเล่นถามว่าเล่นยังไงฮะคาตานะเล่นยังไง ก็คือต้องเก็บดาบแล้วก็ฟัน แบบเนี้ยมันถึงจะการันตีคริถึงจะแรง แต่ถามว่าเราคลิกขวาฟันได้ไหมได้คลิกขวาฟันก็ได้ หรือจะอย่างนี้ฟันก็ได้ หรือคลิกขวาฟันก็ได้ได้หมดเลย ได้ทั้งคู่เลยปุ๊บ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  ปุ๊บเก็บดาบ ต้องเก็บดาบฟัน อ่ะถามว่า เล่นคาตานะเนี่ย ควรใส่ mod อะไร นี่ฮะ นี่เลย mod melee ฮะ <laughs> ถามว่ามี mod อื่นอีกไหมที่เหมาะกับ สายคาตานะ ก็ถ้าเกิดหา melee ม่วงไม่ได้ melee ม่วงมีปะวะ ไม่น่ามีอะไม่น่าจะมีแค่ melee ฟ้าป่ะ เออ ก็คงต้อง melee ฟ้าแหละ คงไม่มี mod อื่น ถามว่ามี mod อื่นที่ดีกว่านี้อีกไหม ก็เอาเป็น mod cri ก็ได้อะ ให้อันนึงให้ mod cri อะ mod cri ม่วงมีไหมไม่น่ามีอะ ถ้าไม่ mod cri ก็ mod weak spot อะ แต่ส่วนตัวแล้วผมก็เชียร์ melee เนาะ ต่อไปก็พวก mod หัว mod หัวเนี่ย สมมติคุณเล่นเป็นสาย คาตานะเลยเล่นแบบ Masamune เลยแล้วไม่เล่นปืนนะผมไม่สนใจปืนเลย เออ mod หัวเนี่ยโยนทิ้งให้หมดเลย เอาแค่ mod เลือดพอ mod หัวนี่ใส่เลือดอย่างเดียวพอจบ mod หน้ากาก mod หน้ากากก็ใส่เลือดหรือไม่ก็ melee ก็ได้ แล้วแต่จะใส่เลือดหรือใส่ melee ก็ตามใจชอบแต่ส่วนตัวแล้วผมเชียร์เลือดเป็นหัวใจมากกว่า เน้นอึด mod เสื้อก็เหมือนเดิมครับ mod เสื้อจะเป็นหัวใจก็ได้หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ Head on Conflict Battle อันนี้ฮะเมื่อมีศัตรูในระยะ 7 เมตรนะจะได้ความอึดเพิ่มขึ้น ก็ประมาณนั้นแหละครับเพิ่มความอึดให้ตัวเอง หรือจะเอาเป็นหัวใจก็ได้เหมือนเดิม mod กางเกงก็จะมีดาบเนี่ยฮะ melee momentum mod ถุงมือก็มี melee นะฮะ mod รองเท้า mod รองเท้านี่ก็ <coughs> จะใส่เป็น mod หัวใจเพิ่มความอึดต่อเหมือนเดิมก็ได้หรือจะใส่เป็น เพิ่มอันนี้ก็ได้ครับ slow and steady มีเพิ่ม melee เห็นไหม slow ก็ได้นะ slow and steady เพราะว่าอันอื่นมันไม่มีนี่นะถูกไหมมีแค่ slow and steady อันเดียวที่เพิ่ม melee ถูกไหมแล้วก็มีอันนี้ปะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อเลือดลด ก็ได้ melee เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ได้อันนี้ก็ได้ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับสาย Masamune ถามว่าน่าเล่นไหม คิดว่าเป็นอาวุธของสายเบียวแล้วสัตว์เลี้ยงที่คู่ควรควรเล่นอะไรฮะ ไม่ต้องพูดถึงหรอกสัตว์เลี้ยงก็คงจะต้องเป็นซีโน่ เวล5ถูกไหมเวลาเล่น มันก็จะ warp ตีแบบเท่ๆใครที่อยากจะเบียวคาตานะก็ซื้อมาเล่นได้ฮะราคา 8,000 สตาร์ชม เดี๋ยวผมจะเบียวคาตานะให้ดู ก่อนอื่นเลยเอาซีโน่ออกมาก่อน
เออโกแม่งรู้เยอะว่ะ
ไปเหรอ
พี่โกขี่รถมาบ้านแอดแมว
อ่ะฮะ
เขาขี่มาเกาะหัวใจเนี่ยอยู่เกาะหัวใจอยู่หน้าบ้านนะ
แล้วไงอ่ะ
อืมไม่บอก
อ่ะแล้วก็ใบ calibrate ดาบใช้อะไรครับแนะนำว่าส่วนตัวแล้วผมแนะนำให้ใส่เป็น heavy นะ heavy นะฮะใบ calibrate แนะนำเป็น heavy ครับ ใบ heavy ฮะเป็น off ประมาณนี้เลยเป็นheavy attack damage 20% melee stamina นะฮะใช้ stamina น้อยลงเมื่อใช้ melee เนาะ 15% แล้วก็ weak spot นะฮะ off ประมาณนี้ เวลาเล่นก็คือวิ่งเข้าไปครับเสร็จแล้วก็ warp เข้าไปฮะถ้าเกิดมี สัตว์เลี้ยงกูหายไปแล้ว ฟัน ฟัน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 ยับยับฟันฟันยับยับฟันฟัน เล่นเอามันเล่นเอามัน เล่นเอามันบอกเลยเล่นเอามัน เออเออ เก็บดาบก่อนเก็บดาบเก็บดาบแล้วก็ฟันโชว์โอ้เก็บดาบแล้วฟันนี่ damage แรงขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยจะตายหาแล้ว อยู่เลยก่อน ต้องเก็บดาบแล้วฟันนะฮะถึงจะเท่ ไอ้10,000เป็นไงล่ะ ต้องเก็บดาบแล้วฟัน